ถนนในหมู่บ้านสือผู่ อำเภอเซี่ยงซาน เมืองหนิงโป มณฑลเจ้อเจียง ได้รับการประดับด้วยโคมไฟปลา ซึ่งเป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่จับต้องไม่ได้ของจีน
小朋友，
ประเพณีการทำโคมไฟปลาอยู่คู่กับชาว
你心里的愿望是什么？
我心里愿望是我要一个公主裙，
สือผู่มาช้านาน โดยเป็นสัญลักษณ์ความหวังของชาวประมง
我爷爷那你呢？
ที่ขอให้มีความเจริญรุ่งเรืองและอุดมสมบูรณ์
我希望这在雨中永远阳伞。
ทุกวันที่ 14 ของเดือนแรกตามปฏิทินจันทรคติจีน ชาวอำเภอเซี่ยงซานจะร่วมถือโคมไฟปลา เดินไปตามถนนอย่างภาคภูมิใจเพื่อเฉลิมฉลองปีใหม่
哇，这个云朵好漂亮啊！你来教我做吧。
行啊，
Bao Jiqin วัย 80 ปีอุทิศตัวเพื่อสร้างสรรค์โคมไฟปลา
这是爷爷的，大学好戏啊！
ดังที่บรรพบุรุษเคยทำ และยังออกแบบโคมไฟปลาให้เป็นสัตว์ใต้ทะเลที่หลากหลาย
一代一代，桥梁就不同是人
โดยเขาทุ่มเทศึกษารูปร่างและพฤติกรรมที่เป็นเอกลักษณ์ของสัตว์สายพันธุ์ต่างๆ
的路，更是我们对美好生活的期待。
เพื่อนำมาออกแบบโคมไฟที่สมจริง เขาหวังว่าผลงานนี้จะช่วยสืบสานประเพณีการทำโคมไฟปลา และจุดประกายให้คนรุ่นใหม่ต่อไป
12年大捷，年年有余。